สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ลมปราณมังกรระเบิดออกมาจากร่างของถังโอเหรินอย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันการโจมตีของเซี่ยเซี่ย เมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีอย่างกระทันหันของหยวนเอินเย่ฮุยที่โจมตีอีกฝ่ายถังโอเหรินก็ไม่ได้ตื่นตระหนกแต่อย่างใด เขากระทืบเท้าขวาลงบนพื้นขณะที่มังกรทอง8ตัวพุ่งขึ้นฟ้า มันคือมังกรทองเขย่าโลกา มันหมุนพื้นที่ในขณะเดียวกันก็สร้างผลกระทบที่ทรงพลังที่สำคัญกว่านั้นกระดูกลำตัวของราชามังกรภูเขาของถังโอเหรินระเบิดออกมาพร้อมกับการควบคุมแรงโน้มถ่วงในเวลาเดียวกับที่เขาปล่อยมังกรทองเขย่าโลกาแรงโน้มถ่วงภายในพื้นที่เส้นผ่านศูนย์กลาง50เมตรที่มีร่างกายของเขาเป็นศูนย์กลางเพิ่มขึ้น10เท่าในเสี้ยววินาที การเคลื่อนไหวของหยวนเอินเย่หุยและเซี่ยเซี่ยช้าลงชั่วขณะในที่สุดถังเหรินก็สามารถจัดการมือของเขาได้แสงสีทองฉายวาบในดวงตาของเขาในขณะที่เสียงคำรามของมังกรดังก้องออกมาจากปากของเขา มีเสียงคำรามดังขึ้นมันคือเสียงคำรามของมังกรทอง การโจมตี2ครั้งของคลื่นเสียงและพลังวิญญาณแต่ทว่าฉากประหลาดใจปรากฏขึ้นในช่วงเวลาเดียวกัน เห็นเซี่ยเซี่ยปัดมือของเขาที่มือขวาของหยวนเอินเย่ฮุยจากนั้นเงาทั้งสองก็กลายเป็นภาพลวงตาพร้อมกันราวกับว่าพวกเขาได้ก้าวข้ามโลกนี้ไปในทันใดและไม่ได้รับผลกระทบจากเสียงคำรามของมังกรทองเลย ในช่วงเวลาต่อมาทั้งคู่ปรากฏตัวเหนือหัวของถังโอเหรนและหลบเลี่ยงการโจมตีจากมังกรทองเขย่าโลกา ภาพเงาทั้งสองประสานกันในขณะที่หยวนเอินเย่ฮุยสลับวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเธอกลับไปที่ลิงยักษ์ไททัน แล้วร่างของเซี่ยเซี่ยกำลังหมุนด้วยความเร็วสูงเขายิงตรงไปที่หัวของถังโอหลินในขณะที่เขาลงมาจากท้องฟ้าเหมือนลูกข่างหมุนมือของหยวนเอินเย่หุยตบไปที่เท้าของเขาเพื่อปลดปล่อยหมัดเทพเมคาไททันในช่วงเวลานั้นความเร็วในการหมุนของเซี่ยเซี่ยได้บรรลุถึงสถานะที่เหลือเชื่อสายตาของเขาดูเหมือนเข็มแหลมคมที่พุ่งมาเหนือหัวของถังโอหลินในชั่วพริบตา หยวนเอินเจิ้นเทียนเคยเห็นความสามารถของถังโอหลินมาก่อนนอกจากนี้ เขาเคยประลองฝีมือกับถังโอหลินเป็นการส่วนตัวในอดีต ในมุมมองของเขาแต่เดิมการตัดสินใจของหยวนเอินเย่หุยและเซี่ยเซี่ยในการท้าทายถังโอหลินอยู่เหนือหัวของพวกเขา แต่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้ว่าหลานสาวของเขาและแฟนของเธอจะได้เปรียบจริงๆ ความร่วมมือระหว่างพวกเขาทั้งสองสามารถอธิบายได้ว่า สมบูรณ์แบบเท่านั้น มีผู้มีพลังอำนาจระดับราชชินนามพรหมยุทธ์จำนวนมากในที่เกิดเหตุ รวมถึงหยวนเอินเทียนฉาง พวกเขารู้สึกมึนหัวจากการดูการต่อสู้ ความร่วมมือนั้นเก่งเกินไปยิ่งไปกว่านั้น ความเร็วเร็วมากจนเกินกว่าที่สายตาจะรับได้ การใช้วิญญาณยุทธการต่อสู้ทูตตกสวรรค์ทางเลือกอื่นของหยวนเอินเย่ฮวยดูเหมือนจะมุ่งเป้าไปที่สิ่งเดียวเท่านั้น และนั่นคือการใช้ความเร็วที่เร็วที่สุด เพื่อเข้าใกล้ถังโอเหลนจากนั้น เธอก็แสดงการประสานงานอย่างราบรื่นกับเซี่ยเซี่ย ความสามารถในการเชื่อมต่อของพวกเขานั้นเป็นไปไม่ได้เลย หากไม่มีความร่วมมือหลายปีในฐานะทีม พวกเขาสองคนสามารถทำให้ถังโอเหลนอยู่ในตำแหน่งที่ยากลำบากได้ ถังโอเหลนรู้สึกเสียวซ่าบนหนังศีรษะของเขา ไม่จำเป็นต้องมองเห็นด้วยตาของเขาอย่างเต็มที่ เพราะเขารู้ว่าเขาไม่สามารถต้านทานการโจมตี ด้วยการป้องกันของเขาได้แม้ว่าเขาจะปลดปล่อยก่อต่อสู้ ระดับ3คำในทันที เขาก็ไม่สามารถต้านทานสิ่งนี้ได้ รู้สึกได้ถึงภัยคุกคามที่รุนแรงเป็นครั้งแรก ยิ่งสถานการณ์ตึงเครียด เขาก็จะยิ่งสงบลง เขาเกิดความคิดขึ้นในเสี้ยววินาที รำแสงพุ่งออกมาจากศีรษะของเขาในจังหวะที่แสงพุ่งออกมาลูกบอลแสงสีทองทะลุทะลวงออกมาจากเท้าของถังโอเรน เกล็ดมังกรโผล่ออกมาจากทั่วร่างของเขาลำแสงสีทองที่พุ่งออกมากระทบกิจที่คมกริบของเซียเซีย และสร้างเสียงดังที่คมชัดแต่ทว่าการโจมตีที่รวมความแข็งแกร่งของเซียเซียและหยวนเอินเย่ฮวยได้หยุดเพียงชั่วครู่ก่อนที่มันจะผลักกระแสแสงสีทองลงมา แต่ทว่าการหยุดพักชั่วครู่นี้ก็เพียงพอแล้ว เวลาหยุดลง มันคือทักษะการหยุดเวลาอีกครั้ง แม้ว่าถังโอเหลนจะไม่สามารถหยุดเป็นเวลานานได้ เนื่องจากความเร่งรีบแต่ก็เพียงพอแล้วสำหรับเขาที่จะยกมือขึ้นและขวาแสงที่พุ่งออกมาจากด้านบนศีรษะของเขา ลำแสงสีทองนับพันล้อมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว มันคือทักษะพันดัชนี รัศมีที่พุ่งออกมาคือหอกมังกรทองอย่างแม่นยำ มีเสียงดังกราว ร่างกายของถังโอหลินสั่นในขณะที่เขาสะดุดหนึ่งก้าวไปด้านข้าง หยวนเอินเย่ฮุยผลักเซี่ยเซี่ยออกไปก่อนหน้านี้ และเธอได้กลายร่างเป็นกายแท้ลิงยักษ์ไททันของเธอบนท้องฟ้าแล้ว กำปั้นเหล็กคู่ของเธอลงมาจากท้องฟ้า และต่อยไปที่ถังโอหลินอย่างแรง ร่างของเซี่ยเซี่ยที่ถูกทำลายหายไปกลายเป็นภาพลวงตา หลังจากหมุนด้วยความเร็วสูง มีเสียงดังเกิดขึ้น หอกมังกรทองสกัดกั้นหมัดคู่ ร่างกายของถังโอหลินสั่นจากนั้น เขาก็ก้าวถอยหลัง หอกมังกรทองสั่นอย่างรุนแรงจากการปะทะ ถังโอเหรินยื่นมือขวาออกไปและคว้าไปในอากาศอีกครั้ง เขาคว้าอากาศจริงๆ แต่ไม่ใช่หยวนเอินเย่ฮุย แสงเจ็ดสีปรากฏขึ้นอีกครั้งในเวลาเดียวกัน อากาศดูเหมือนจะบิดเบี้ยวไปชั่วขณะ ภาพเงาลวงตาปรากฏขึ้น แต่ทว่ามันไม่ได้ถูกดึงไปที่ด้านหน้าของถังโอเหรน ในเวลาเดียวกัน การโจมตีโต้กลับของถังโอเหรนก็เริ่มต้นขึ้น สายฟ้าสีม่วงน้ำเงินพร่างพราว นับพันพุ่งออกมาจากใจกลางร่างของเขา มันคือจักรพรรดิเงินครามสายฟ้านรก มีเสียงดังเกิดขึ้น เสียงที่ดังกึกก้องทำให้หนังศีรษะของคนคนหนึ่งรู้สึกเสียวซ่า และมาพร้อมกับสายฟ้าฟาดนับพันครั้ง รังสีไฟฟ้าจำนวนนับไม่ถ้วนก่อตัวเป็นป่าสายฟ้า ซึ่งปกคลุมโรงยิมทั้งหมด ใช้พละกำลังเพื่อข่มขู่คู่ต่อสู้ จากนั้นใช้เขตแดนของตนเองโจมตีถังโอเหรินตระหนักดีถึงข้อได้เปรียบของเขา ตามความเร็วเขาไม่สามารถเทียบความเร็วของเซี่ยเซี่ยได้ แต่เท่าที่ฐานการฝึกฝนดำเนินไป เขาคือราชชินนามพรหมายุทธยิ่งกว่านั้น เขาไม่ใช่ราชชินนามพรหมายุทธธรรมดาทั่วไป แม้ว่าเซี่ยเซี่ยอาศัยภาพลวงตาของการเปลี่ยนแปลงความเป็นจริง เพื่อหลบสายฟ้าส่วนใหญ่แต่เขาก็ยังถูกไฟฟ้าดูด จนร่างกายสั่นสะท้านเซี่ยเซี่ยประหลาดใจที่สายฟ้าของถังโอเหรินไม่เพียงปรากฏในโลกแห่งความเป็นจริงเท่านั้น แต่แม้แต่พื้นที่ลวงตารอบตัวเขาก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน การสลับไปมาระหว่างภาพลวงตาและความเป็นจริงไม่ได้นำพาเขาไปสู่อีกโลกหนึ่งอย่างแท้จริง เนื่องจากบนมิติหลักมีช่องว่างมากมาย มังกรอวกาศของเขาทำให้เขาสามารถค้นหารอยแยกเหล่านี้ได้อย่างง่ายดายดังนั้น เขาจึงสามารถเดินทางไปมาผ่านรอยแยกเหล่านี้ได้ ถึงกระนั้น สายฟ้าของถังเหรียญสามารถทะลุเข้าไปในรอยแยกมิติเหล่านี้ ซึ่งเขาไม่คาดคิด วงแหวนรัศมีสีทองแผ่ออกมาจากใต้เท้าของถังโอเหรนในขณะนี้ลวดลายบนรัศมีดูค่อนข้างธรรมดา ซึ่งเป็นรูปทรงของหญ้าเงินคราม รูปแบบแสงกระจายออกไปในขณะที่แสงสีทองส่องประกายในดวงตาของถังโอหลินหนึ่งครั้ง เซี่ยเซี่ยรู้สึกว่าพื้นที่ด้านหน้าร่างกายของเขาว่างเปล่าอย่างกระทันหัน ราวกับว่ามีบางอย่างพุ่งออกมา และถูกระบายออกจากภายในร่างกายของเขา ในเวลาเดียวกัน หอกมังกรทองในมือของถังโอเหรินก็ชี้ให้เห็นอีกครั้ง วงแหวนรัศมีสีทองปรากฏขึ้นจากอากาศ มีวงแหวนทางด้านซ้ายและขวา รู้สึกราวกับว่าทุกทิศทุกทางถูกครอบครองโดยรัศมีหยวนเอินเย่ฮุย ผู้ซึ่งถูกฟ้าผ่าได้เปิดเผยกายแท้วิญญาณยุทธของลิงยักษ์ไททันของเธอ ในปัจจุบัน เธออาศัยการต่อต้านเพื่อทนต่อการโจมตีด้วยสายฟ้าอย่างสุดความสามารถ แต่ร่างกายของเธอยังสั่นสะท้านจากการถูกไฟฟ้าดูด ในขณะเดียวกัน รัศมีสีทองเหล่านั้นก็ลอยลงมา รัศมีที่ดูบางและไม่เด่นพุ่งเข้าใส่ร่างของเธอหยวนเอินเย่ฮุย รู้สึกราวกับว่าจิตวิญญาณของเธอถูกแช่แข็ง เธอไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างเต็มที่ แสงสว่างวาบขึ้นหนึ่งครั้ง กระแสของแสงไฟฟ้าสีม่วงเข้ม กระทบและฟาดไปทั่วอากาศได้ยินเสียงกรีดร้องอย่างเจ็บปวดเซี่ยเซี่ยสะดุดออกจากอากาศร่างของเขาส่องแสงเป็นประกายด้วยสายฟ้าสีม่วงเข้ม ในเวลาเดียวกัน ภาพเงาก็แตกออกเป็นชิ้นๆ พร้อมกับเสียงระเบิดดังสนั่นถังโอเหรินคว้าอากาศด้วยมือขวา สายฟ้าเจ็ดสายเปลี่ยนเป็นแสงเจ็ดสีที่ปกคลุมเขา จริงๆ แล้วเซี่ยเซี่ยไม่สามารถต้านทานถังโอเหรินได้อีกต่อไป ร่างกายของเขาสั่นในขณะที่เขากำลังน้ำลายฟูมปาก มันเป็นผลมาจากการถูกฟาดด้วยแส้ของเทพเจ้าสายฟ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ธาตุแสงจากมังกรอวกาศของเซี่ยเซี่ยถูกปล้นออกไป ด้วยมือขวาของเขาถังโอเหรินดึงหยวนเอินเย่ฮุยออกจากรัศมีสีทองโดยรอบ หอกมังกรทองได้เปลี่ยนกลับเป็นแสงสีทอง ก่อนที่จะถูกดึงกลับไปที่บริเวณระหว่างคิ้วของเขา การต่อสู้ได้จบลงแล้ว กลุ่มคนที่ยืนดูการต่อสู้อยู่ข้างๆ มีสีหน้าที่แตกต่างกัน แต่ทว่าอย่างน้อยที่สุดทุกคนก็ต้องประหลาดใจ ไม่ต้องสงสัยเลย พวกเขาค่อนข้างประหลาดใจที่เห็นความสามารถอันทรงพลังของหยวนเอินเย่ฮุย การแสดงที่เป็นตัวเอกของเซี่ยเซี่ยในตอนแรก และความร่วมมือโดยปริยายระหว่างทั้งสองคน พวกเขาเติมเต็มกันและกันอย่างสมบูรณ์แบบยิ่งไปกว่านั้น ความสามารถของพวกเขาค่อนข้างทรงพลัง และพวกเขาไม่ได้ด้อยไปกว่าราชทินนามพรหมยุทธ์ทั่วไปเลย ดูเหมือนว่าพวกเขาจะปราบปรามถังโอเหลนในตอนแรก แต่สุดท้ายพวกเขาแพ้ได้อย่างไร ดูเหมือนว่าพวกเขาจะพ่ายแพ้อย่างงุนงง ดูเหมือนว่าถังโอเหลนไม่ได้ทำอะไรเลย แต่กระแสการต่อสู้ก็เปลี่ยนไปทันทีหลังจากการปะทุ มีเพียงหยวนเอินเจิ้นเทียน ที่มีฐานการฝึกฝนที่ทรงพลังที่สุดเท่านั้น ที่รู้ประเด็นสำคัญที่อยู่เบื้องหลังการต่อสู้ รัศมีสีทองถูกหดกลับหยวนเอินเย่ฮุย มีสีหน้าค่อนข้างไม่พอใจ ผู้นำนั่นอะไรนะ่ะทำไมข้าขยับไม่ได้เลยข้าไม่ละความพยายามในการพยายามดิ้นรนให้เป็นอิสระ 5 วินาที ใช้เวลาทั้งหมด 5 วินาทีตั้งแต่ตอนที่เธอถูกรัศมีสีทองปกคลุมจนกระทั่งถังโอเหลนเอาเธอออกไปในที่สุด กระบวนการทั้งหมดใช้เวลาเพียง 5 วินาทีเท่านั้น 5 วินาทีก็เพียงพอแล้วสำหรับถังโอเหลนที่จะฆ่าเธอหลายสิบครั้งด้วยฐานการฝึกฝนของเขาหยวนเอินเย่ฮุยรู้อยู่เสมอว่า ฐานการฝึกฝนของเธอนั้นด้อยกว่าถังโอเหลนแต่เธอไม่ได้คาดหวังว่าความแตกต่างจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้ เธอตรวจสอบความรู้สึกผิดชอบชั่วดีของเธอ และได้ข้อสรุปว่าเธอถึงจุดสุดยอดแล้วถึงกระนั้น ก็ไม่มีอะไรที่เธอสามารถทำได้ เธอถูกควบคุมด้วยกำลังเมื่อถังโอหลินเปิดตัว ทักษะจักรพรรดิเงินครามสายฟ้านรก มันเป็นการโจมตีครั้งแรกตามด้วยรัศมีสีทอง เป็นความจริงที่เธอเพิ่งตระหนักถึงช่องว่างขนาดใหญ่ ระหว่างพวกเขาหลังจากเข้าร่วมการต่อสู้ ความเหลื่อมล้ำนั้นมากเสียจนเธอพบว่ามันเหลือเชื่อ ไม่ว่าในกรณีใดเธอก็ปฏิเสธที่จะเชื่อเช่นกัน ถังเหรินพูดว่า นั่นเป็นทักษะการควบคุมที่ทรงพลังที่สุดของข้าอันที่จริง ข้าไม่สามารถควบคุมมันได้เต็มที่จนถึงตอนนี้ มันถูกเรียกว่าทักษะพายุไร้ขอบเขต วงแหวนรัศมีสีทองมีต้นกำเนิดมาจากราชาเทพเจ้าถังซานและเป็นที่รู้จักในชื่อ พายุไร้ขอบเขต ในที่สุดถังหลินก็สามารถใช้มันด้วยความพยายามอย่างมาก หลังจากฝึกฝนเป็นเวลานานและเข้าใจกฎ ถึงกระนั้น นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเปิดตัวพายุไร้ขอบเขต หยวนเอินเย่หุยไม่สามารถดิ้นรนได้อย่างอิสระ แม้จะมีพื้นฐานการฝึกฝนของเธอ เซี่ยเซี่ยลุกขึ้นจากพื้นด้วยความพยายามอย่างมาก เขายังคงสั่นไปทั้งตัว เขาเช็ดฟองออกจากปากและมองไปที่ถังเหลินด้วยความขมขื่นที่ซ่อนอยู่ ผู้นำ เจ้าทำอย่างนั้นได้อย่างไร เจ้าหาข้าเจอได้อย่างไร นอกจากนี้ สายฟ้าของเจ้าสามารถทะลุทะลวงพื้นที่ เพื่อโจมตีข้าได้อย่างไร นั่นคือกฎ มันเป็นการควบคุมของกฎมิติ หยวนเอินเจิ้นเทียนเดินไปและมองไปที่ถังโอเหลนด้วยสายตาที่ตกตะลึง การระเบิดครั้งสุดท้ายของถังโอเหลนดูเหมือนจะเรียบง่าย แต่ในความเป็นจริง มันเป็นชัยชนะที่เกิดจากการระเบิดของกฎที่บริสุทธิ์ ในตอนแรกที่เขาต่อต้านการโจมตีของหยวนเอินเย่หุยและเซียเซีย เขาได้ระดมพลังและเปลี่ยนแปลงกฎที่อยู่รอบตัวเขาแล้ว เหตุผลที่การระเบิดของจักรพรรดิเงินครามสายฟ้า สามารถซึมเข้าไปในรอยแยกอวกาศในบริเวณโดยรอบได้เนื่องจากผลของกฎ รัศมีที่แผ่ออกมาจากใต้ฝ่าเท้าของถังโอเหลนคือทักษะวิญญาณของเขาอย่างแม่นยำ นั่นคือค่ายกลของจักรพรรดิเงินคราม แม้ว่าเซียเซียจะหลบเข้าไปในรอยแยกมิติแล้วธาตุแสงของเขาก็ยังถูกดึงออกไปด้วยกำลัง มันถูกดำเนินการโดยคำแนะนำของกฎถังโอหลินไม่ชนะในทักษะของเขาแต่เขาชนะในเขตแดนของเขา เขาได้รับชัยชนะด้วยความเข้าใจกฎ พลังจิตวิญญาณของเขาทรงพลังเกินไป เขาใช้พลังทางจิตวิญญาณและความเข้าใจในกฎเพื่อนำทางตัวเองเซี่ยเซี่ยวและหยวนเอินเย่หุยไม่มีทางสู้เขาได้อย่างแท้จริง ในความเป็นจริงพวกเขาไม่สามารถปลดปล่อยการโจมตีที่ทรงพลังที่สุดได้ มันเป็นก้าวกระโดดเชิงคุณภาพสำหรับถังโอหลินแล้ว หากมีใครบอกว่าเซี่ยเซี่ยวและหยวนเอินเย่หุยสามารถแข่งขันกับราชทินานามพรหมยุทธ์ทั่วไปได้ ถังโอหลินก็จะสามารถแข่งขันกับพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดได้ด้วยความพยายามบางอย่าง มันค่อนข้างเปิดหูเปิดตาหยวนเอินเจิ้นเทียนมองไปที่ถังโอหลินด้วยความชื่นชม เขาคิดในใจว่ามันนานแค่ไหนแล้ว1 เดือนงั้นเหรอ ชายหนุ่มได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างสมบูรณ์อีกครั้ง เขาแข็งแกร่งยิ่งกว่าตอนที่เขาทนหมัด3หมัดจากข้าก่อนหน้านี้เสียอีก เราไม่ควรดูถูก3หมัดที่ถังโอหลินทนได้ในตอนแรก ดูเหมือนว่าจะเป็นการโจมตีเพียง3ครั้ง แต่ถือว่าเหนียวแน่นหากเป็นการต่อสู้จริง สถานการณ์เช่นนี้ไม่ค่อยเกิดขึ้น ฐานการฝึกฝนของถังโอหลินไม่ได้อ่อนแอกว่าคู่ต่อสู้มากนัก เนื่องจากเขาสามารถต้านทานการโจมตีของหยวนเอินเจิ้นเทียนได้ในระยะเวลาหนึ่ง ท่านผู้อาวุโส ท่านชมเกินไปแล้ว ถังเหรินพยักหน้าด้วยรอยยิ้ม เขาไม่สามารถเน้นย้ำถึงการแสดงความเคารพของเขามากเกินไป เนื่องจากฐานะของเขาในฐานะผู้นำสำนักถัง และปรมาจารย์สาราเทพสมุทรของโรงเรียนซือไดเคอร์ หยวนเอินเจิ้นเทียนพูดอย่างมีอารมณ์ว่า ในฐานะเยาวชนพวกเจ้าทุกคนน่าประทับใจจริงๆ เทียนตุงก็เป็นอัจฉริยะที่โดดเด่นตั้งแต่เริ่ม แต่ทว่ายังมีความแตกต่างที่ชัดเจนเมื่อเทียบกับพวกเจ้าทุกคนในตอนนี้ แม้แต่เย่หุยก็มีพลังมากกว่าพ่อของเขาในสมัยนั้น หยวนเอินเทียนตุงอายพูดขึ้นว่าท่านพ่อ หยวนเอินเจิ้นเทียนหัวเราะและพูดว่าคนรุ่นใหม่มีชัยเหนือคนรุ่นเก่ามันเป็นสิ่งที่ดี เจ้ายังขาดความเข้าใจในกฎจริงๆแล้ว เจ้าสามารถสอบถามและพูดคุยเพิ่มเติมกับท่านเจ้าสำนักถังได้ เขามีความก้าวหน้าอย่างมากในด้านนี้ แม้ว่าถังหลินจะค่อนข้างเด็ก แต่ฐานะของเขาก็ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยยิ่งไปกว่านั้น ความสามารถที่เขาแสดงก็เพียงพอที่จะได้รับความเคารพจากทุกคน หยวนเอินเทียนตุงมองไปที่ถังเหรินและพูดอย่างยิ้มแย้มว่าถ้าสหายหนุ่มของเรามีความยินดีที่จะสอนข้าในภายหลังข้าก็ยินดี แม้ว่าเขาจะฝึกฝนอย่างเป็นทางการมาหลายปีแล้ว แต่เขาก็ยังมีจิตใจที่สงบ ไม่ใช่สิ่งที่คนหนุ่มสาวสามารถเรียกร้องได้ ด้วยเหตุผลนี้เพียงอย่างเดียวเขาสามารถขึ้นไปสู่ระดับพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดได้สำเร็จด้วยความช่วยเหลือของเอ้อหมิง ถังเหรินคุ้นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะพูดว่า ท่านลุงข้ามีเรื่องขอร้อง แต่ข้าก็รู้สึกเกรงใจเกินไปที่จะถาม หยวนเอินเจิ้นเทียนพูดด้วยรอยยิ้มว่า ตอนนี้เจ้าเป็นหนึ่งในพวกเราแล้ว ไม่จำเป็นต้องมีมารยาทกรุณาพูดอย่างตรงไปตรงมา ถังเหรินมองไปที่หยวนเอินเทียนตุงและพูดว่าท่านลุง ข้าอยากเชิญท่านให้เข้าร่วมโรงเรียนซือไดเคอร์ ทุกคนทราบดีว่าโรงเรียนซือไดเคอร์พบกับหายนะครั้งใหญ่และตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการสร้างใหม่แต่เราขาดอาจารย์ที่ดี เรามีสิ่งที่เราต้องทำตอนนี้ดังนั้น ถ้าท่านไม่เป็นไร ข้าอยากจะเชิญท่านลุงและผู้อาวุโสคนอื่นๆจากที่นี่ให้เข้าร่วมโรงเรียนซือไดเคอร์ นอกเหนือจากสิ่งอำนวยความสะดวกตามปกติสำหรับอาจารย์ที่ทำงานแล้ว ท่านจะสามารถเข้าถึงห้องสมุดของสถาบันการศึกษาได้ หยวนเอินเทียนตุงตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง เขาสนใจทันที เพราะเขาเพิ่งได้เจอลูกสาวและไม่อยากจะแยกทางกับเธอ แต่ทว่าเขาเข้าใจว่าลูกสาวของเขาจะต้องกลับไปที่โรงเรียนซือไดเคอร์อย่างแน่นอน เมื่อเรื่องต่างๆจบลงที่นี่ พวกเขาจะแยกทางกันอีกครั้งอย่างแน่นอนและเขาไม่ต้องการอย่างนั้น นับตั้งแต่ภรรยาของเขาจากไป ลูกสาวของเขาคือสิ่งเดียวที่เขากังวล ในทางกลับกันหยวนเอินเจิ้นเทียน ไม่ค่อยพอใจกับเหตุการณ์ที่เปลี่ยนไป อาการของลูกชายคนโตของเขาเพิ่งกลับสู่ปกติยิ่งกว่านั้นตอนนี้ เขาเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดดังนั้น จึงไม่มีใครเหมาะสมกับตำแหน่งผู้อาวุโสของตระกูลมากไปกว่าเขา ถึงเวลาแล้วที่เขาจะสร้างความสัมพันธ์อันดีกับภาคส่วนต่างๆของตระกูล ถ้าเขาจากไปแน่นอนว่าจะส่งผลต่อโอกาสในการสืบทอดตำแหน่งผู้อาวุโสของตระกูลในอนาคตอย่างไม่ต้องสงสัย ท่านพ่อ ข้ายินดีรับไว้ หยวนเอินเจิ้นเทียนกล่าวทันทีที่เห็นความลังเลใจของบิดา นั่นคือหยวนเอินเจิ้นเทียนไม่แน่ใจ ดูเหมือนไม่เหมาะสมสำหรับเขาที่จะปฏิเสธถังเหรินแต่เขาก็ไม่เต็มใจที่จะยอมรับคำขอหยวนเอินเทียนฉางพูดขึ้นว่าท่านพ่อข้าจะไป เขายืนขึ้นและพูดต่อว่าข้าใฝ่ฝันที่จะเข้าที่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์มาโดยตลอดข้ายังอยู่คนเดียวด้วยตัวของข้าเองข้าจะอุ่นใจเมื่อรู้ว่าพี่ชายคนโตจะอยู่เคียงข้างท่านถ้าโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ยินดีรับข้าข้ายินดีเป็นผู้สอนที่นั่นหยวนเอินเจิ้นเทียนยิ้มเขากำลังจะพูดเมื่อถังโอเหลนตอบกลับอย่างรวดเร็วว่าเรายินดีต้อนรับผู้อาวุโสเทียนฉางหากท่านยินดีที่จะมาแต่ทว่าข้ายังไม่ได้เปิดเผยเงื่อนไขการจ้างงานสำหรับสถาบันการศึกษาของเราบุคคลใดก็ตามที่ยินดีรับข้อเสนอจ้างงานและเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนซือไดเคอร์จะได้รับชุดเกราะต่อสู้ระดับ4คำหากบุคคลนั้นเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดหรือชุดเกราะต่อสู้ระดับ3คำที่ทำจากโลหะผสมจิตวิญญาณทำจากโลหะไม่น้อยกว่า3ประเภทสำหรับราชชินนามพรหมยุทธ์นอกจากนี้การพัฒนาชุดเกราะจะได้รับอนุญาตจากชุดเกราะต่อสู้พื้นฐานดั้งเดิมเกิดความโกลาหลขึ้นในหมู่สมาชิกของตระกูลลิงยักษ์ไททันเมื่อพวกเขาได้ยินสิ่งนี้
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ